ผมก็ทำคลิปไปเยอะนะครับสำหรับ Xpander เดี๋ยวมาดูกันร้อยหนึ่งรถคันนี้จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ สวัสดีครับเรามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นที่เราคุ้นเคยนะครับรุ่นนี้ผมทำไปเยอะมากนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับ detail รายละเอียดอะไรต่างๆผมก็ได้ลงไปบ่อยแล้วนะครับ แต่ มีอีกอย่างหนึ่งที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับอาอยากรู้แล้วก็สงสัยนะครับว่ารุ่นนี้ครับมันมีอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ติดแก๊สที่โชคดีแก๊สแล้วรุ่นนี้ทำไม อ่าวาล์วไม่ยันไวนะครับ หลายๆคันนะครับแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่ง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งวาล์วนะครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ผมแนะนำให้เข้าเช็คทุกๆ สี่หมื่น กิโลถึง ห้าหมื่น กิโลนะครับ เพื่อเพื่อความชัวร์นะครับ ยังไงต้องเช็คนะครับเดี๋ยวมาดู step โชคดีแก๊สกันครับว่า มันมีเคล็ดลับอะไรยังไงแบบไม่กักนะครับ ในในรายการติดตั้งก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ Xpander นะครับ เบื้องต้นเลย อุปกรณ์แก๊สที่เลือกใช้นะครับ ต้องของคุณภาพเท่านั้นนะครับสำหรับผม Xpander ผมเลือกใช้เป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ทุกรุ่นนะครับจะเป็น สองร้อย Go Fast หรือ Q-Next ก็ได้นะครับแล้วแต่งบประมาณของลูกค้านะครับ แต่ส่วนหัวฉีดนะครับผมเลือกเป็นหัวฉีด Hana นะครับ Hana แล้วก็ติดตั้งในราง T adapter นะครับ ทำไมถึงเลือกใช้ T adapter เพราะว่ามันจะมันจะติดตั้งได้ใกล้พอร์ต ไอ ดี มากกว่านะครับแล้วมันจะจ่ายแก๊สนะครับ เท่ากันระยะเท่ากันทุกสูบนะครับ องศาในการฉีดก็จะดีกว่านะครับ ส่วน หม้อต้มนะครับจริงๆหม้อต้มมัน สำหรับรุ่นนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่สำคัญมากนะครับใส่ ใส่เป็นหม้อต้มอะไรก็ได้นะครับเป็นกี่แรงม้าก็ได้เพราะว่ารถมันไม่กี่แรงม้านะครับแต่อย่าอย่าเยอะเกินไปนะครับ เอาให้มันพอดีนะครับ แต่สำหรับของ เอ ซี มันจะมาเป็นอ่าโทมาเซโตนะครับนอร์ดิกนะครับกรองก็จะเป็นกรองอเล็กอันต้าสามร้อยหกสิบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถังนะครับคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นถังโดนัทเหมือนเดิมนะครับ ติดใต้ท้องห้าสิบสี่ลิตร แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ tuner นะครับ ในในการจูนนะครับ การจูนนะครับผมจะไม่จูนด้วยการคาดเดานะครับ ผมจะใช้เครื่องมือพิเศษทั้งหมดนะครับดู เครื่องมือวัดค่าพิเศษทั้งหมดนะครับดูจาก Data ที่เป็นมาตรฐานแต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเครื่องสแกน โอ บี ดี เราก็ต้องดู Data ให้ครบทุกตัวนะครับ ที่มันที่มันควรจะดูได้นะครับ เวลาเราจูนนะครับก็จะมีอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิน้ำ เห็นตัวเลขร้อยกว่ามันวัดเป็นดีกรีองศาฟาเรนไฮต์นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ปรับค่านะครับ แล้วก็จะมีค่าเชื้อเพลิงช้าเชื้อเพลิงเร็วแล้วก็จะมีค่าออกซิเจนเซนเซอร์ output นะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ก็คือการวัด ค่าการเผาไหม้แบบ real time นะครับ เอ เอฟ Monitor Kit นะครับ ปักจากท่อไอเสียเลยนะครับ นี่ครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เวลาจูนรถนะครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่ทำไมผมจูนแล้วทำไมวาล์ววาล์วไม่ค่อยยันนะครับ ยันก็ยันช้าครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ยันก็ยันเหมือนกันครับ แต่ช้าครับ ก็มีหลายคันวิ่งทะลุแสนโลครับ แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจูนกัน มาครับ เดี๋ยวมาดูกัน ร้อยหนึ่ง รถคันนี้จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว สิบสาม กิโลนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วยืนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากจูน idle เสร็จนะครับ ในรอบเดินเบานะครับ ก็จะจูนรอบเดินเบา มีโหลดเปิดแอร์ มีโหลดเข้าเกียร์ มีโหลดแสงสว่างนะครับ ผมจะจูนจูนทุกโหลดเลยนะครับ ผมจะไม่ auto จูนแล้วปล่อยรถนะครับ จริงๆ auto จูนเสร็จแล้วนะครับ มันก็ได้มาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับผมผมให้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอ นะครับ โปรแกรมมันจะคำนวณให้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเราต้องมาปรับให้มันได้ Data ตาม range มาตรฐานนะครับ สำหรับมาตรฐานที่ผมกำหนดนะครับ ของผมจะจูนอย่างค่า Air Fuel Ratio นะครับ ของผมจะใช้อยู่ สิบ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ เท่านี้กำลังวิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็ แล้วผมจะมีอีกเคล็ดไม่ลับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือกล่องปรับองศาไฟเรียวเทคนะครับ ทำให้รถวิ่งดีขึ้น เพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับ ปรับองศาไฟให้ตรงกับค่าต้านทานการน็อกของเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ สำหรับช่วง Open Loop นะครับ Open Loop ผมจะวิ่งอยู่ประมาณ สิบสอง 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 ห้า ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนะครับ ถ้า สิบ สิบเอ็ด หนาไปก็กินแก๊สไปอีกนะครับ ถ้า สิบ ถ้า สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ก็บางเลยนะครับ ผมจะเอาให้มันใกล้เคียงน้ำมันที่สุดแหละครับ บางคนจะไปอิงตามตารางค่าเคมีที่มัน ตามทฤษฎีไม่ได้นะครับ ผมลองแล้ววิ่งไม่ดีนะครับ ต้องเอาใช้งานจริงนะครับ อันนี้วิ่งใกล้เคียงน้ำมันนะพี่
ดีกว่าน้ำมัน
วิ่งดีกว่าน้ำมันนะครับ ลูกค้าบอกวิ่งดีกว่าน้ำมัน ผมก็ทำคลิปไปเยอะนะครับสำหรับ Xpander แต่ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยอธิบายละเอียดส่วนมากผมก็จะไป ลงรายละเอียด detail กับอุปกรณ์มากเกินไปนะครับ สำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าอยากรู้บางทีเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยผมไม่เคยทำนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ เจ็ดสิบสามกิโลแล้วนะครับ แก๊สยังไม่หมดนะครับเจ็ดสิบกิโลนี่ก็ถ้าร้อยหนึ่งหารเจ็ดสิบกิโลก็ หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมพี่ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ สำหรับ Xpander นี่ผมก็ถือว่าประหยัดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันแก๊สมันยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวดูว่าสถิติจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้ลูกค้าเป็นคนขับเองนะครับ ขาไปเมื่อกี้ใช้ความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะพี่เนาะ
ใช่
ฝั่งไปบางปะอินแต่ว่าช่วงเข้ามาในเมืองนี่รถเยอะก็ ร้อยกิโลเมตรต่อต่อชั่วโมงนะยืนพื้นนะครับ แต่อย่าเอาไปขับที่สุขุมวิทแล้วจะมาเอา เรทนี้ไม่ได้นะ <laughs> สุขุมวิทต้องคือสุขุมวิท <laughs> ตอนนี้แก๊สหมดแล้วนะครับ ได้ แปดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ หนึ่งร้อยบาท วิ่งได้ แปดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับ
นี่ถ้ายืนพื้นแค่ร้อยน่าจะประหยัดกว่านี้
ใช่ครับ ถ้าเราขับยืนพื้นประมาณร้อยหนึ่งน่าจะประหยัดกว่านี้อีกนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ วิ่งได้ระยะทางทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตกประมาณบาทจุดสองนะพี่นะอ่าบาทจุดสองแต่คันนี้เนี่ยครับหมดแล้ว คันนี้วิ่งน้ำมันอยู่ประมาณสามบาทห้าสิบนะครับสำหรับลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่รอรอผลการทดลองของรุ่นนี้อยู่นะครับ ทดสอบให้แล้วนะครับ เนียนๆครับวิ่งดีๆ พุ่งๆเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาร้านติดตั้งแก๊สอยู่นะครับ ลองดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็ทำไปเยอะนะครับ พอมีประสบการณ์อยู่ครับ โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสลำลูกกาคลองสี่ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ครับ สวัสดีครับ